เย้ เดี๋ยวนี้เป็นไม้ละสองแล้วเหรอครับ
สองบ้านแล้วค่ะ
ของหมูมันขึ้นยังยังคิดอยู่เลยเหรอคุณเอ๊ะคุณป้าจะขึ้นราคาหรือยัง
ขึ้นขึ้นตั้งแต่ช่วงนู้นเลยอ่ะที่ของขึ้นอ่ะ
เหรอ เอาเอาเอา
ค่ะ
อันนี้ถุงยังไงขายยังไงครับ
อันนั้นห้าสิบค่ะ
วันนั้นผมมาวนจนสองรอบเอ๊ะคุณป้าหายไหนพอมาวนรอบรถหายก็เอาไปไหนแล้ว ปกติตอนนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
สามโมงค่ะสามโมงถึงบ่าย
สามเก้าโมงเหรอเก้าโมงถึงบ่ายอ๋อโอเคครั้งนี้เราอาจจะมาเพราะผมมาบ่ายด้วยแหละ
เก้าโมงเช้า อ๋อบ่ายก็นู่นเลยถ้าสองโมงครึ่งนะอยู่โรงเรียนเมืองค่ะ
ก็เลย ได้ครับ อ๋อโอเคอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ห้าสิบค่ะอันนี้ร้อยหนึ่งเอาใหม่ก็ได้นะร้อนเพิ่งมาลงเนี่ย
ห้าสิบ อ่าอันนี้ละ อ่าได้ได้อ่ะให้คุณป้ามาเตรียมมา คิดถึงเลย
อะไรนะ
นี่ตอนนี้สองบาทแล้ว
ถ้าสองโมงครึ่งอยู่โรงเรียนเมืองนะฮะ
โอ้เพราะเห็นหมอหมูมันขึ้นไงก็เลยเออน่าจะขึ้นแล้วแหละแต่คิดถึงเสมอ
ใช่ใช่
สองโมงขึ้นอยู่โรงเรียนเมือง
จะ
แล้วตอนปัจจุบันเสาร์อาทิตย์นี้ขายอยู่ไหม
ขายขายค่ะสามีก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ขายที่นี่เหมือนเดิมเนาะ อ่าโอเค หายคิดถึงเลยเนี่ยวันนี้ได้กินละ ขอบคุณครับเก้าโมงถึงบ่ายโมงบ่ายสองอะไปอยู่หน้าโรงเรียนโอเค
เอาข้าวเหนียวไหมคะ ค่ะ
เอาครับเอา